โอเคครับนั่นนะต่อไป อ่าเจอกันครับอีกตัวนะครับ
ตัวกลางกลาง
ขนาดไซส์กลาง ไซส์กลางครับ
น้ำหนัก หกหกกรัม
น้ำหนักอยู่ที่ประมาณหกกรัมนะครับนี่เขาบอกมางั้นหกกรัม กันสวะ กันสวะดีโอเคนะ เดี๋ยวลองมา test ดูครับ ว่าตีน้ำดีหรือเปล่า
ติดใจอยู่นะ
โอเคนะพอดีเลยไซส์นี้ โอเคครับผมสวัสดีครับนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ออกหมาย มาทดสอบเหยื่อนะครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อ ประมาณเจ็ดกรัมครับ เจ็ดกรัม ประมาณเจ็ดกรัมแปดกรัมครับตัวนี้ เดี๋ยวลองมาเทสกันดูครับ action เป็นไง ดีสบะ ลงไปเลยแล้วกัน เจ็บไหมฮะ ต่อแปด เรียบร้อยโอ้ เยอะ เชี่ยลืมปิดเบรก ไปอยู่ถือว่าได้ครับมาแล้วครับตัวนี้
เปิดเปิดปากเปิดปาก
ถ่ายวิดีโออยู่ เรียบร้อยครับนะ หนึ่งแต้มสำหรับไม้ที่สาม
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับเอ่อเหยื่อตัวนี้อยู่ที่หกสิบห้าบาทน้ำหนักประมาณแปดกรัมครับ สั่งมาได้นะครับ
อย่า
คือเอ่อ action ถามว่าโอเคไหมถือว่าดีเลยครับตีน้ำดีมากเลย ใบพัดสองแล้วก็ใบ เคาะหนึ่งนะครับใบพัดหนึ่งใบเคาะหนึ่งนะครับพอดีเลย สวยถือว่าผ่าน